ปั๊บตื่นได้แล้วลูก <coughs> พี่เพชรพี่ภูมิ ยังมุดเป็นนอนดุกดิกดุกดิกอยู่ โกงตูดดุกดิกดุกดิก พี่ภูมิตื่นได้แล้วพาน้องตื่นได้แล้วลูก ปั๊บไปกินอาหารเช้าปะลูกปะ เร็วๆ ไปมัมมัม ปลุกพี่ภูมิพี่เพชรด้วย อ้าวไม่มีใครกินแม่เททิ้งนะ ไม่ต้องเอาหมอนออกมา
Nej, det var två lite. Okej, vänta.
ยังมีขอต่อรองอีก พี่เพชร เพชรเอ้ย เพชร ภูมิปลุกดึงหมอนออกสิปลุกขึ้นมาสิ ลุกขึ้นมาได้แล้ว <coughs> ไปเร็วๆ ก้มดอ ปั๊บตื่นแล้วก็อย่านอนเลี้ยงอยู่ลุกขึ้นมาภูมิลงจากเตียง พาน้องลงไปถ้าคนหนึ่งลงมันก็ต้องลงตาม ถ้าใครไม่ตามก็อยู่ตรงนั้นแหละ เพชร Vill du gå till skola? Eller åka? ฮะ Om du ser när du går นะ โอเคไหม ลืมตาแล้วก็ลุกขึ้นมา ยังลาก ต้องมากอดเลย ไปกินอาหารเช้านู่นไป นะเหลือคุณชายเหียนคนเดียว มาเร็วๆ น้อง เพชรอันไปนั่งที่นั่งอัน มองเขาเหยียบขึ้นเพชร ขยับให้น้องก่อนน้องขึ้นไม่ได้ เพชรนะสินี่เพิ่นขึ้นบ่ได้
Akta dig för kaffet där borta.
เพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นก็ว่าอ้ายขวาง
Varför är kaffet där borta på bordet?
เดี๋ยวแม่ย้ายไปของมาม่า
Mamma, titta!
หืม
นม
นม
นม Jag menar mjölk.
อ่ะ เดี๋ยว ตัว อ้าวใครทำหก เพชรใช่ไหมไปเลื่อนของแม่ทำไม แม่วางตำแหน่งไว้ให้แล้วเนี่ยไปเลื่อนเห็นไหมมันก็หกเห็นไหม หกแล้วก็ไม่เช็ด อ่ะ ให้สองหยดพ่อเดบอเสียกันแล้วแต่วิดีโอโยเกิดอะไร
Mjölk. Mamma, kan du trycka mina fötter här?
ไม่หนัง
Kan du trycka mina fötter sådär?
อืมไม่ดังละ
Du gör mer hårdare.
อืมอืม
Du gör så hårdare. Okej.
อืมเด็กบ้านไหนจะเหมือนเด็กบ้านนี้ ตื่นขึ้นมาหน้าตาว่าท่านในล่างก็ได้กิน มีของกินเตรียมพร้อมไว้ให้เรียบร้อยเลย <coughs> ปั๊บอย่ามือ อืมแล้วมาเคาะเข่าแม่ทำไมลูก